เห็นผี
เห็นเห็นเห็นทั้งคู่เลยติ
เห็น
เห็นทั้งคู่เลยละ
ที่แรกพวกเมียเห็นบ่เสียสายตา
เออเห็นน้ำกันสอง
ปลุกผัวลุกขึ้นมา
สองคนนี่ละ
ไม่ได้ฝันใช่ไหมครับนี่
ว้าจ้าจ้าเลย
อืมจ้าๆเลยมันขึ้น
ป้าจะจะเลย
เห็นอยู่ใส่
มีอยู่ของต้นบกทางขึ้นเฮียนหั่นน่ะหมองโค้ง
อื
อื
เขาเฮียน
ม
ม
ตายค่อยก็ได้
ข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเปิดอันก็ได้
อันเห็นอยู่กกปกหน้าเฮียนบ่
อืมมองหน้าเฮียนทางเวียเขา เตรียมเตรียมยังว่าบ่เสียสายตาของก็เลยเอื้อนมัน ผู้ใหญ่ลุกขึ้นมาเบิ่ง
อืมเจอทั้งคู่เลยติ
ก็เห็นนำกันเนาะ
น้าตุ๋ยก็เห็นติ
เฮ็ดทุกขั้นตอนพร้อมเลยล่ะ
เห็นน้ำกันนี่ละ
โอ
เห็นน้ำกั้นขึ้น
เห็นแบบใดเว้าสู่ฟังแหน่อันเป็นโตคนได้บ่
ที่แรกผู้ขานั่งลิ้นอยู่ปี มาแต่กินหมูกระทะน้ำเขา
อืมอืม
อืม
นั่งเงินเว้าเรื่องที่ไปโลกานั่นล่ะ
เออ
พันนี้พันเงียนว่าทั้งพี่เอาผู้ใดเปิดไฟอีหยังว่าซั่น
จะจะทุ่มจะจะทุ่มมาเมื่อคืนนะ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มถึงเขาหาทุ่ม
สี่ทุ่มจะเข้าห้าทุ่ม
เออ
มันตั้นเด็กกว่าไหนเด้
ที่สุ่มกับที่ศูนย์เลิศ
สี่ศูนย์โอ้ย
เอาตีไรตียังไงเนาะ
ว่าตั้นได้อันนี้ปานใดดิ
เออ เห็นเห็นยืนเห็นยืนมองเราเลยครับ
เออยินมึง
ยืนเบิ่งก็คือนี่
ผู้หญิงผู้ชาย
ขาว บ่ฮู้อันนี้บ่ฮู้เพราะว่า
โอ้โห มันจะขาวอะไร
เห็นอยู่เฮียนขาวเฮ็ดให้เฮาฮู้เลยล่ะ
ใกล้ๆเมนเลยใช่ไหมครับ
บ่หม้องต้นบกเนี่ย
โอ้ยหัวเขาบอกกุง
กกบก
กุง
แต่มันคนก็ยืนขามฟังหัวมัน
แดงเขาบอกกุงนี่แม
เออเออ
่
หลังปราสาทได้ไหม
เออเออโอ
เขาบอก
เสา
้
เขาบอกอ่าน
แรกของตู้อ่านหั่นน่ะกับเบียนของ
กับเขาบอกกุงมันคือกัน
โอ
ข่อยหั่น้
นี่มันรัก
นั่นล่ะแต่มันคนแต่ว่าอยู่ฟังพุ่นยืนก็
ยืนได้บ่
เออยืน
ได้ใหญ่
สูงบ่
สูงขาวโจกพวกเห็นเฮาฮู้
โอ้ย ห้อยคนสองเมตรคุณ
สองเมตรเลยบ่
แต่มัน
สองเมตรคนสองเมตรเด้อ
แต่มันอันแต่มันไฟก็สิอยู่ช่วงนั้นเอิกเนาะเขา
หันรักหัวอยู่รับนี่
มามาตัวขึ้นไป
อ่าอ่าอ่า
อืม
เขามาเขามากลม
แต่ว่ายืนโดนยืนโดนเติบ
มันมันมันคือไม่อีกไม่ใช่ครับ
ก็สิ
มันอีรักหัวเลยก้มสูงมัน
ให้ยืน ขนาดนั่งอยู่ปียังเห็นน่ะ
อื
ขาวหลัก
มขาว
เจอทั้ง
ไม่ใช่ตุ
อากลากเลย
คู่สองคนเห็นบ่เนี่ย
ยนั่งอยู่หมองที่นอนเรา ถ้าเห็นเนี่ยว่า
เออ
ปาด
ที่แรกว่าเจ้าของนี่บ่เสียสายตาเจ้าของมัน
ก็ได้ฝันนี่
เออ
บ่แม่นคนนี่
เหมือน
บัดนี้พ่อใหญ่เลยว่าแม่น
คนคนมัน
เนาะว่าซั่น
หมาก็บ่เฮา
เจ้ามาเบิ่งอันนี้พ่อใหญ่ว่าซั่น
เออ
พวกกินมาเป็นมาที่เฮาบ่
ถ้าขึ้นมาเบิ่ง อันนี้บ่ได้ตัวนี่เห็นทับตายบ่ขึ้น มาคิดพ้อนี่ว่างสิแจ้งพาตีกลองอยู่ตึมๆโอ้ยวันพระพ่อใหญ่ตุย
โอ
อื้
เจอดีวันพระเฮีย
ม
เห็นคัก
นอยู่หลังอันวัดเนาะ
หลังเมียม
หลังเมียงคักๆนี่ล่ะ
โอ้ยเห็นบ่ฝันเลยเห็นจังๆ
ยัง
ไม่ได้ฝันนะ
เลย
บ่
ว่า
ครับผม
ฝันว่ายังเห็น
ว่าบักว่าบักว่าบักเตี้ยกับบักกบเด้อ
ขี้ตาย
บักกบมันดอยนี่ไหม
อืม อื
สาบานเลย
จักแม่นไผแล้ว
ม
แต่เป็นผู้ใด
บ่เห็นหน้าเนาะ
จากยิ่งจากซ้ายเพราะว่าเป็นขาวองค์สูงแต่ว่าสูงไงคือ
ยังไง
แต่มันก็สิผ้าขาวคุ้มบ่นะหันแต่หันสูง
ถ้าเป็นคนบ่แม่นน่ะมันสูงโพด
แต่ แต่อยู่แต่ใหญ่ ใหญ่อีหลีท่วมใหญ่สูง
ไง มันไง
บ่จ้อยบ่หยังนี่
คนสองเมตรสองเมตรสองเมตรขึ้น
ใหญ่มาใจมาเถอะ อืม
ขึ้นมันคนเม็ดครัวเฮาเด้อ
แต่เห็น เห็นหูหัวหูหยังอยู่ก็ถึงว่า
อืม
ขาวๆหั่นน่ะแต่บ่หัวยิ่งคือซ้าย
อื
แต่คนที่ดำมึง
ม
แต่แต่
หน้าตาที่ดำแต่ชุดขาว
แต่มั่นใจว่าเป็นผี
มันจะเป็นขาว
ไปเฮ็ดไฟพวกเบิ่งพวก
ขาวสวมข้อมันเนี่ย
ช่วงนั้นเฮาถ่วงแห้งๆเห็นบ่
ขึ้นมาเทิงมันที่ดำ
ไฟ
ดำ
ไฟกับพริบก็ยังเปิดไฟสายกัน
อืม ครับ
มันว่ามันไฟสายดิ
สิเบิ่งกันผู้ใดมาซ่องมึงกูบ่ซั่น
มีไฟพร้อม
อืมมีไฟสาม
เออ
ไม่
เนี่ยมึง
เกียร์ก็ดับ
บ่แม่น
บ่เห็น
ไปเลย
กระสือ
หัวมันเด้
แต่ว่ายืนจึ้งเบื้องโดน
โอ
มัน
ดิ
้
เขาขาคือโต
บ่แม่นกระสือ
ช่วง
คนนี่แต่
บ่
เย็น
ว่าบ่เห็นหัวมัน
ครับ
ช่วงพี่เอื้อนนั่นนั่นแฟนนั่น
อันนี้ไฟกันก็ซ่องไปว่าล่ะไฟโซลาร์เซลล์ก็บ่เห็นหัวมัน
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย จึ้งเบื้องตั้งโดนพอยังตุยลุกขึ้นมาเบื้องก็ตั้งโดนนั่นนะเถอะนะ
อืม
เห็นสองคนเห็นนำกัน
ค่อยไปนะ ก็ยังว่าบ่เสีย
เห็นน้ำกันนั่น
โอ
สายตาของเลยเอื้อน้นั่นพ่อ
ไป
มันนั่ง
ใหญ่มา
บ่เป็น
มาเบิ่ง
เบิ่งน
เลย
บ่นั่งเบิ่งนี่แหละ
ำนางอยู่เฮียนหั่นพ่อใหญ่
นั่งเบิ่งอยู่หั่นแหละ
นั่งดูผีเนี่ย
ตุยนอน
เออ
ผู้นี้กำลังว่าสิปั่นกินข้าว
เบิ่งกันหน้ามันเป็นตัวไหนนอกว่าเออ
ผีอะนะ เออ
มันจะมีอีกบ่เฮาว่า
ตุ้ยตุ้ยเจ้าเสียข่อยบ่ย่างเจนย่างออกมาเบิ่งฮอดหน้าบ้าน
มัน ปิดไฟก็
ตุ้ยตุ้ยว่าโอ้แม่นซุ่ม
คือถึงมีไฟสองแบบแบบสองที่มันหายไปเลย
เฮ็ดอย่างนี้
โอ
อ๋อบ่แม่นกระสือ
มันเนี่ย
้
ซะบ่
อันนี้บ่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 ปิดปิดเป็นปิดไฟคือสิลง
คนอีที่แรกเห็น ที่ข่อยเว้าเห็นบ่ข่อยเห็น เห็นเป็นไฟอยู่ต้นบกแต่ที่จะบ่เสียข่อยข่อย
สองเทีย
โอ
เว้าให้เจ้าฟัง้ตลอดแม่นบ่
คืนวันพระนี่เห็นจะๆเลย
เออ
มื้อคืนนี่เห็นเลย
ดับไฟสองเทียวุบ
โอ
โอ
หายไปเลย
้
้
แล้ว
ของเทีย
คันเห็นผู้เดียวก็บ่เชื่อแม่นบ่
โอ
แล้วได้ยินอะไรสี่ศูนย์สี่ศูนย์นี่คืออะไร
้ยเว้าจังไดเล่าก็บ่เสีย
เวลา
แล้ว
ฮะ
เวลามัน
บ่ฟัง บัดนี้ได้ถามเราว่าเจ้าเสียข่อยไปพ่อใหญ่ตุ้ยที่ข่อยเว้าให้เจ้าฟังแต่เห็นเป็นไฟกลมๆกลมสีแดง
เวลามัน เขาเห็นตัวเขาไหมเวลาเขาไหม บ่ได้ฝันนี่มันมาเวลานี่ไหม เวลาที่ศูนย์
อืม อืม
อืม
สีแดง
ตีเป็นสี่ศูนย์
เอ้า
แต่ตุ้ยเราตีเลขที่ศูนย์ว่าซั่น
เอ้ามันที่ทุ่มเนี่ย
ก็มาบอกกันนั่นที่ว่านี่ได้เลขออกทะเบียนรถคันขาวข่อยหั่นตรงๆได้หั่น
ตัวไหน
อันหกอันนั้น
หกเจ็ดน่ะ
เจ็ดหั่นน่ะ
เจ็ดหกเจ็ด
โอ
ขั้นขา
้
หกเจ็ดห้าหั่นโอ้ย
ว หกเจ็ดห้า
อ๋อ
วันวันเกี่ยวข่อยว่องแล้วข่อยตายหั่นน่ะบ่เกี่ยวความฝันน่ะ
โอ้เราก็ไม่ได้เอาทะเบียนรถเนาะ
เออ
บ่แล้วเจ้าขี่ทะเบียนรถบ่ในความฝันโอ้
อืม รถรถของเอี้ย
เอาบ่คักบ่หันนี่
อันนี้รถตาตุ
มันขั้นนั้น
งวดนี้จะได้ตัวใด
ยเนาะ โอ้นี่บ่ทันได้ ไอ้บ่
บ่ได้ฝันงวดนี้แต่ว่าเห็นผีมันขึ้นนี่
ไม่เว้าสู่ฟังว่าเห็นผีนี่ล่ะ
เห็นผี
ยังว่าบ่ได้เห็นเลข
อืม
โอ้
บ่เห็นตัว
เห็นผี
คนนั้นก็ว่ายังคนจริงกว่าว่า
อืมเห็นผีซื่อ
ตาตุ้ยตีเป็นสี่ศูนย์
เว้าบ่ขึ้นเว้า
ๆมันมันมาเวลาที่ศูนย์
เห็นแล้ว
โอ้มันมาเวลาสี่ทุ่มพอดี
เออที่ทุ่มพอดีแล้วว่าที่
ที่
ยี่สิบสองนาฬิกา
หาทุ่มที่ทุ่มเขาหาทุ่มนี่ล่ะ
ที่เออยี่สิบสองนาฬิกา
ช่วงพอขี่
อืม
ที่มันที่ทุ่ม
รถขึ้นมาแต่หมูกระทะแต่
บอกคนละ
สี่
พี่มา
อย่าง
ศูนย์ <laughs> เอาแล้ว
เจ้าก็บอกว่าเนี่ยว่านี่เอา
เออ
ก็ได้
อะไร
เรามาแต่เช้าเลยเราตกใจเมื่อคืนนี่เรา
เออ
เอ้ยเคยเห็นดูหรอบ่แม่ตู้
นี่บ่ได้ตัวบ่ได้หยังสาบานเลย
บ่ได้ตัว
เห็นดูบ่แบบนี้
แม่นบ่เฒ่า
บ่ได้เห็นยังว่า
พอพูดเอี้ยเอี้ยเห็นดูอยู่เห็นเป็นหลอดไฟโคมไฟ
อืม บ่เคยเห็นเป็น
น่าบ่เสียเขาดอก
แล้วแล้วก็
ตัว
บ่เสียคนนะเห็นเมื่อคืนนี่
ยวนต้นงาบกที่สอนสุบญตุยฟังหั่นน่ะ
อืม
ครับ
แล้วปีไก่เราเห็นมาเรื่อยๆดิ
ยางลุยมาเถอะผู้เดียวกับญาตินะเห็นเมื่อคืนนี่
โอ
อืม้
น้าตุ๋ยตีเป็นสี่ศูนย์ กับยี่สิบสอง
บ่ มันมาสี่ทุ่มนะ
อ
ที่สุ่มมัน
ื ม
มาสี่ทุ่มเพราะว่า
อืม
เอา
สี่สี่ทุ่ม
ช่วยแปลเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
เซียวเซียวบ่มาบอกเลขบ่เซียวผีเดี๋ยวนี้
ผีกันเจ้าผีจิ
อืม
บ่ไม่บ่มา
บ่มีบ่ได้ไปนอนแมคโครล่ะ
เพิ่นใหญ่เพิ่นใหญ่มองนอน
โอ
ไปแล้ว
เพิ่นได้กิน้ตูบกินดอกไม้กินนี่ดูหดเพิ่นใหญ่มองนอน
อืม
อืม
แสดงว่าใกล้ใกล้เมนใกล้เมนติดเมนเลยเนาะ
อยู่เทิงห้างไง อยู่เทิงห้างไงแล้วนอนบ่ได้เลยแต่เราอยู่ผู้เดียวเราบ่กล้านอนกันแล้วกัน
น้าตุ้ยมักเลขตัวใดงวดนี้
อ่า
ว่าไอ้เลขมันว่ามักมันบ่ได้ตีไป
แต่ว่ามักในใจจะมักหยังก็บอกนะ
อันเลขนี่เตี้ย
อืม
มันมักกับมักแบบกันรุ่นบักกันนี่แล้วบักสามศูนย์นี่แล้วนายกไม่นี่แล้ว
สามศูนย์มันออกไปดูเลยดิล่ะ
มันรวมไม่ก็ได้
อืม
โอ
ออกไม่ก็ได้
ตามก็บ่
้สามศูนย์
สามศูนย์สี่ศูนย์นี่เนาะ
แม่น
เออ มามักนะ
มักอันน่ะอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
หกหนึ่ง
สิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
ตุยหกสิบเอ็ดนะครับเจอผีนะครับผม
อืมหกสิบเอ็ด
เพิ่นตีอันสามศูนย์สี่ศูนย์กับ
แล้วก็ยี่สิบสอง
เออเออ
จากคนบ่เสีย
ยี่สิบสองนาฬิกาบ่
บ่เสียเฮาเว้า
ยี่สิบสอง
หลาย ผู้ใดเห็นก็เอิ้นขึ้นมาเบิ่งคักๆนี่
อืม เออผู้ใดบ่เสียมานอนเบิ่งนำกัน
อืม
เขียนเขียนออกปากเลยเสียแล้วเฮ้ยเสียลงแล้ว
โอ้ที่แรกผัวบ่เสีย
เราบ่เสียเอียวนี่เราก็บ่เสียเราว่าเอียนี่เว้า
บ่เสีย
ฮะ
ลมๆแรงๆเนี่ย
อยู่เบื้องนอกมันสิเลยหน้าไปเอาคนงาน
อืม
เห็นพากันโซเลี้ยงนอกเล่าหั่น
แจกพวก ห่มขาวของทีละเห็นทีนึงแล้ว
อืม บาดนี้เสียเลยตาตุ้ยเห็นคักเลย
พอดีรถทั่วหน้าแล้วไปเนาะ
ภาษาบาด
หนึ่งสี่เจ็ด
โอ้ทะเบียนบ้าน
หนึ่งสี่เจ็ด
เออหนึ่งสี่เจ็ด
เขามองมาที่ทะเบียนบ้านพอดีอย่างนี้เลย
ก็
โอ
ครับ
ยืนอยู่คักๆแต่ว่ายืนอยู่แด้นหัวนั่นแหม
เออเออ แล้วเลี้ยวทั้งหนามาหาเฮา
แต่ว่าบ่ได้เห็นฟังของเฮาดิ
ครับ
มันก็บ่แน่
โอ้ อยู่ไกลเฮียนแม่นบ่นี่
มองเข้ามาในบ้านเราเลย
เออมองมาทางเฮา
บ่ได้บ่ได้อยู่พื้นเฮาดิแล้วเบิ่งคืออยู่หัวนี่แหมนี่แหม
เขาเลี้ยวเขาหันหน้ามาเฮาไปละเขาหันหน้ามาเฮา
คืออยู่หัวแต่ว่าหันหน้าเบิ่งอยู่เสีย
เบิ่งเฮาสิแหม่
ฮะ
จึงตากันนี่แหม่
จึงตา
ที่แรกของใจ
เออเบิ่งตากันคือเลี้ยวเบิ่งหน้ากันจังซี่นะ
คือยังคนจึงตาใส่กัน
จัง
คนละ
จังซี่
แบบใด
หัวแหม่
แหมแล้วเบิ่งยืนเบิ่งกันจังซี่
แบบใด
เขา
แหม
เฮ็ด
อยู่เบิ่งหน้ากันนี่แหม่อย่าทิ้งหัว
อ่าอ่า
หน้าต้นหน้า
ต่างคนต่างมองกัน
อืม
เออเบิ่งกันจังซี่เขาก็เบิ่งเขาเขาก็เบิ่งเฮา
จ้า
อืมบ้านเลขที่เท่าไหร่ก็
ขึ้น
หนึ่งสี่เจ็ด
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 อืมเอา
หรือสิเป็นบ้านเลขที่บ่
อันยังสงสัย
สงสัยอยู่บ่
ให้บอกให้ฟังดอกว่าแต่ว่า
เดี๋ยวมาทางเฮียนพอดีพอดี
เออมาตรงเฮียน
อันนี้บ่ได้ฝันอันนี้เห็นแท้ๆ
เห็นแต่จ่าเลยบ่ได้ฝันอ่ะเดี๋ยวของแท้
จะจะเลยนะครับ
ของแท้จะจะอ้าว
บ่ได้ฝันเห็นกับตา
เฮาเว้าเพิ่นบ่เชื่อเฮา
อืม
เพิ่นเห็นปลุกมาเบิ่งก็ฮู้ดอก
ประสบการณ์การเจอผีค่ะท่านผู้ชม
อืม
เพิ่นได้มักสามศูนย์สี่ศูนย์
งวดก่อนก็ปลุกเพิ่นบ่ลุกขึ้นมา
กับทะเบียนบ้านหนึ่งสี่เจ็ด
แล้วก็ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเนาะ
ครับผม
ขันนาตุ้ยฝันขันเพิ่นมาให้เด็กก็บอกในเด้อค่ะเดี๋ยวสีตามอีกอยู่เด้อ ค่ะมื้อนี้ขอบคุณน้าตุ๋ยหลายๆ
มาเป็นอย่าง
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของน้าตุ๋ยนะครับผมผีมาหลอกนะครับผมผีมายืน จ้องหน้ากันเลยนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับคือตื่นแต่เช้ามาน้าตุ๋ยก็อยากจะแบ่งปันนะครับผม สี่สิบ ก็คือสี่ทุ่มครับน้าตุ๋ยตีเป็น สี่สิบ หรือว่า ยี่สิบสองนาฬิกานะครับส่วน สามสิบ ก็เป็นตัวเลขที่ชอบนะครับผมหนึ่งสี่เจ็ดคือบ้านเลขที่นะครับผมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ